สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นในประจำสัปดาห์วันที่ 30 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายน 2566 ของคนที่เกิดทั้ง 7 วัน มาดูกันว่าชาวแต่ละวันนะจะมีข่าวดีและเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างในสัปดาห์นี้สับสดๆกันเลยนะคะเริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเลยนะข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคุณนะในสัปดาห์วันที่ 30 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายน 2566 จะเป็นอะไรบ้างคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยชาววันอาทิตย์ นะสัปดาห์นี้นะถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคหรือช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรครายล้อมรอบตัวที่คุณอาจจะต้องสะสางจัดการดูเหมือนว่าข่าวดีและเซอร์ไพรส์ก็คือว่าคุณจะสามารถสะสางจัดการปัญหาอุปสรรคในชีวิตผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเคลียร์ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่อาจจะติดขัดนะสัปดาห์นี้จัดการได้เคลียร์ได้หรือธุรกิจที่อาจจะยังมีอะไรมันยังไม่ค่อยลงล็อกลงตัวก็เหมือนจัดการได้คลี่คลายได้นะหรือในเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจจะมีหนี้นะ หรือว่ามีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเงินนะไม่ค่อยคล่องตัวอะไรต่างๆดูเหมือนสัปดาห์นี้จะคลี่คลายปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้โดยกำลังของคุณเองโดยความสามารถของคุณเองโดยความรู้นะโดยศักยภาพของคุณเองหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยคุณจะคลี่คลายปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะหากช่วงเวลาที่ผ่านมามีงอนมีทะเลาะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันสัปดาห์นี้ทุกอย่างเคลียร์ได้ปัญหาจัดการได้ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่เคลียร์ปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปด้วยดีชีวิตกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปเคลียร์ได้จัดการได้เอาอยู่นะชีวิตกำลังโปร่งโล่งสบายแฮปปี้มีความสุข ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันจันทร์เนาะจะมีข่าวดีและเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในสัปดาห์นี้คนที่เกิดในวันจันทร์ ดูเหมือนว่าความสำเร็จจะมาเยือนนะคนที่เกิดในวันจันทร์นะสัปดาห์นี้ 30 ตุลาถึง 5 พฤศจิกายน 2516 ดูเหมือนมีโอกาสว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต ใครหวังงานสัปดาห์นี้อาจจะได้งานนะใครที่ หางานทำอยู่มีโอกาสได้งานในสัปดาห์นี้มีโอกาสว่าการงานจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะหากทำงานอยู่แล้วมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมาทาบทามนะมาชวนไปทำงานด้วยที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้นเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็มีโอกาสว่านะอาจจะได้เดินทางนะอาจจะเดินทางต่างประเทศเดินทางทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างฐานเดินทางต่างจังหวัดนะการเดินทางนี้จะทำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปเป็นหัวหน้าผู้บริหารผู้จัดการนะผู้ ผอ.นะของต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมีโอกาสนะคะในเรื่องของธุรกิจก็มีโอกาสว่าธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะส่วนในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยการเงินเงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะงานดีงานเด่นนะเงินก็เยอะตามไปด้วยนะคะเช่นเดียวกันในเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆก็ดูจะเจริญเติบโตก้าวหน้าถ้าทำงานประจำอยู่แล้วก็มีโอกาสเจริญเติบโตนะคะส่วนในเรื่องของความรักมีโอกาสว่าจะได้พบรักจากในเรื่องของอาชีพการงานหรืออาจจะมีอัศวินนะหรือนารีขี่ม้านะคะขี่ม้าขาวขี่ม้าน้ำตาลก็ได้นะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะมามอบความรู้สึกดีๆมามอบอะไรดีๆมาทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าได้นั่นเองนะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ต่อมากับคนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างคนที่เกิดในวันอังคารนะสัปดาห์วันที่30 ตุลาถึง 5 พฤศจิกายน 2516 เป็นอย่างไรว้ายคนที่เกิดในวันอังคารต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จเนอะดูเหมือนจะหยิบจะจับจะทำอะไรประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในทุกๆเรื่องการงานดีการงานมั่นคงมีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะคะจะหยิบจะจับจะทำอะไรดูมันจะประสบความสำเร็จไปทั้งหมดเลยทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินก็ดีนะดูเหมือนคุณจะมีโชคมีลาภด้วยนะคนที่เกิดในวันอังคารนะมีโอกาสมีโชคมีลาภลาภลอยอาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จากนารีนะหรืออาจจะเกิดจากความฝันก็ได้นะฝันอะไรในช่วงเวลานี้มีโอกาสนำโชคนำลาภมาให้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรเป็นไปได้เช่นเดียวกันในเรื่องของความรักมีโอกาสสุขสมหวังดังใจปรารถนาโสดอยู่ก็จะมีโอกาสมีคู่สถานะไม่ชัดเจนก็แฮปปี้มีความสุขดีในช่วงเวลานี้หรืออาจจะชัดเจนขึ้นมาแบบปุบปันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์ความสมหวังความสำเร็จสิ่งที่รอคอยจะได้สมหวังส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วมีเกณฑ์แต่งงานหรืออาจจะมีการพูดคุยทาบทามกันในเรื่องของงานแต่งนะ มีเกณฑ์และใครหวังมีลูกก็มีโอกาสที่จะมีลูกในสัปดาห์นี้นั่นแหละนะเนาะเพราะนั้นแล้วคนที่เกิดในวันอังคารต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกันบ้าง คนที่เกิดในวันพุธนะ 30 ตุลาถึง 5 พฤศจิกายน 2566 นะ คนที่เกิดในวันพุธข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร ขอดูพละโอ้โห โชคลา บคนที่เกิดในวันพุธต้องบอกเลยนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งโชคลาภมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสมีโชคมีลาภมีแต่ความโชคดีเป็นสัปดาห์แห่งความดวงดีมีโชคมีลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตการงานก็ต้องบอกเลยนะหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จแน่นอนถึงแม้จะมีปัญหาติดขัดก็จะมีคนช่วยเหลือทำให้ผ่านพ้นไปด้วยดีประสบความสำเร็จนะจะมีโชคลาภในเรื่องของการงานการงานอาจจะเข้าเยอะมีงานทำตลอดเวลามีโอกาสดีๆทางการงานตลอดเวลาถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาจะเข้าเยอะมากนะคะมีโอกาสว่าค้าขายรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยส่วนในเรื่องของการเงินไม่ต้องพูดถึงเลยโชคลาภมีขนาดนี้มีโอกาสมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสทางการเงินนะเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเงินเข้ากระเป๋ารัวๆส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยเสน่ห์แรงมากในช่วงเวลานี้มีโอกาสจะมีคนมา จีบนะถ้าโสดอยู่มีคนจีบแน่นอนเสน่ห์แรงมีคนอยากเข้าหาถ้าสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เขาคงจะเร่ง หรือ take action อะไรบางอย่างแล้วแหละเพราะว่าคุณเสน่ห์แรงมากเพราะนั้นแล้วไม่งั้นถ้าเกิดเขาชักช้าอาจจะเสียคุณไปได้ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้แฟนห่วงหน่อยนึงนะเพราะว่าเสน่ห์คุณแรงแล้วก็ออร่าคุณบรรเจิดเหลือเกินเขาอาจจะรู้สึกหึงหวงมากเป็นพิเศษเพราะว่าอาจจะมีคนแอบมองแอบสนใจคุณเยอะแยะไปหมดเลย ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดในวันพุธนะเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีมีความสุขมีความสมหวัง ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้30 ตุลาถึง 5 พฤศจิกายน 2566 นะข่าวดีและเซอร์ไพรส์ของคุณโอ้โห มีเซนส์นะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้ถ้าเป็นในเรื่องของการงานไอเดียพุ่งกระฉูดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดีเหลือเกินการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จจากไอเดียและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของคุณนะคะถ้าทำธุรกิจก็เหมือนกันต้องบอกว่าไอเดียดีๆความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของคุณจะทำให้ธุรกิจการงานของคุณบรรเจิดนะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกการเงิน happy นะคะการเงิน happy มีเงินใช้มีเงินใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลามีเงินเข้ากระเป๋าอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องทำงานหนักหนาอะไรแต่ว่ามีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามารัวๆเข้ามาแบบเรื่อยๆมาเรียงๆเลยนะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสมีโชคลาภมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษในช่วงเวลานี้นะคนที่เกิดในวันพฤหัสนะเพราะนั้นแล้วอาจจะเกิดจากความฝันก็ได้หรือนารีให้โชคอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือให้เชื่อเซนส์ตัวเองโชคนี้มีโชคลาภมีโอกาสว่าเซนส์ของคุณจะนำพาโชคลาภสิ่งดีๆมาให้กับคุณส่วนในเรื่องของความรักนะถ้าคนโสดนะเตรียมตัวมีคนมาชอบแน่นอนแต่ระวังหน่อยว่าคนมีเจ้าของก็มาชอบด้วยเสน่ห์จะแรงเกินต้านทานจะมีแต่คนมาให้ความสนใจนะหรือว่ามีคนมารักมาชอบแบบหลากหลายรูปแบบส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าเสน่ห์มาออร่าเกิดตอนนี้แหละนะ ความชัดเจนเขาจะให้ เขาอาจจะต้อง take action อะไรแล้วเพราะว่าเสน่ห์คนคุณจะมาอาจจะมีคนมาชอบคุณเพิ่มเติมเป็นไปได้เช่นเดียวกันส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะเช่นเดียวกันเลยนะต้องบอกเลยเสน่ห์แรงช่วงนี้แฟนจะรักแฟนจะหึงแฟนจะหวงมากมายเป็นพิเศษนะคะ จะมีคนสนใจในตัวคุณหรือว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์มากแฟนก็อาจจะหึงหวงอาจจะมีความรู้สึก หวงมากเป็นพิเศษก็เติมความหวานกันเยอะๆแล้วกันเนาะในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนาะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความมีเสน่ห์เป็นสัปดาห์แห่งความมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะและต้องบอกว่าสติปัญญาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไอเดียดีๆของคุณจะนำพาชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างคนที่เกิดในวันศุกร์นะสัปดาห์นี้เป็นอย่างไร30ตุลาถึง5พฤศจิกายน2516โอ้โหความสำเร็จ คนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จนะเป็นสัปดาห์แห่งชัยชนะนะดูเหมือนคุณจะมีโอกาสได้รับชัยชนะและประสบความสำเร็จตามที่หวังและตั้งใจในเรื่องของการงานการงานของคุณเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแน่นอนถ้ามีคู่แข่งนะคู่ค้าศัตรูต้องบอกว่าคุณจะได้รับชัยชนะนะถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานก็ต้องบอกเลยมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์มีโอกาสเดินทางนะมีโอกาสเดินทางแล้วไปประสบความสำเร็จด้วยเหมือนกันหรือการงานกิจการธุรกิจอาจจะมีโอกาสเดินทางเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะในเรื่องของการเงินเงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้โดยตลอดเวลานะการงานรุ่งเรืองการเงินก็เลยรุ่งเรืองตามไปด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยการเงินดีมากๆจากการงานนี่แหละยิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งมั่นคงนะคะในเรื่องของความรักมีโอกาสเลยว่าความรักจะสมหวังถ้าโสดอยู่อาจจะได้เจอคนรักจากการเดินทางจากการเข้าสังคมเนาะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนโอกาสชัดเจนมาแล้วนะจ๊ะจะเห็นข่าวดีเห็นวี่แววของความสำเร็จของความสมหวังในเรื่องของความรักแล้วถ้าเกิดโสดอยู่เขาอาจจะชอบก็อาจจะให้แม่มาข้อนะไม่รอให้มันนานแล่นะดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ารอคอยเนาะในเรื่องของการสู่ขออยู่มีโอกาสมาสู่ขอกันในสัปดาห์นี้แหละนะอาจจะมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่สู่ขอกันหรืออะไรต่างๆเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดงอนกันอยู่โกรธกันอยู่มีโอกาสจะกลับมาง้อขอคืนดีในสัปดาห์นี้นะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะของคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นสัปดาห์แห่งชัยชนะความสำเร็จและความสมหวัง สุดท้ายค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างนะสัปดาห์วันนี้30ตุลาถึง5พฤศจิกายน2516ของคนที่เกิดในวันเสาร์ข่าวดีและเซอร์ไพรส์โอ้โห ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเยอะมากนะแล้วก็มีแต่ความสุขความสบายใจในสัปดาห์นี้ค่ะในเรื่องของการงานก่อนนะต้องบอกเลยงานน่ะจะชิลๆสบายๆทำงานได้อย่างราบรื่นสบายใจนะงานไม่หนักจนเกินไปทำให้มีเวลาให้กับครอบครัวมีเวลาให้กับคนรักเป็นอย่างดีด้วยนะคะถ้าเป็นธุรกิจก็ต้องบอกว่าธุรกิจราบรื่นนะแล้วก็แฮปปี้มีความสุขดีนะมันไม่ได้หนักจนเกินไปแต่มันก็มีกินมีใช้มีเงินเข้ามาโดยตลอดเวลาทำให้คุณมีเวลาอยู่กับครอบครัวได้ดีทีเดียวส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกการเงินนะเลี้ยงดูได้ทั้งครอบครัวเลย happy มีความสุขนะเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งความสุขความสบายใจนะการเงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมาเป็นช่วงเวลาที่มีแต่ความสบายอกสบายใจนะการเงินดีการงานราบรื่นนะคะการเงินก็คล่องตัวส่วนในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่เจอคู่แน่นอนนะจ๊ะยินดีด้วย congratulations นะส่วนถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนนะโอกาสชัดเจนมีเลยสัปดาห์นี้อาจจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันก็ได้หรือได้อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยนะคะถ้าคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์นะมีโอกาสว่ามีการสู่ขอกันหรือว่าขอแต่งงานกันหรือว่าพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตหรือแผนในอนาคตนะหรือถ้าเกิดว่ามีครอบครัวกันอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ได้อยู่กับครอบครัวแฮปปี้ดีด้ามีความสุขมากๆต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดในวันเสาร์นะเป็นสัปดาห์แห่งความสุขกายสบายใจนะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะแล้วก็ชีวิตแฮปปี้ชิลๆสบายสบายสบายอกสบายใจจริงๆนะใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย